ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อวันนี้ซื้อหุ้นกู้ SCG Packaging 400,000 บาท อายุ 3 ปี 11 เดือน 29 วัน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3.3% ต่อปี ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ลงทุนนะครับ จองซื้อด้วยนะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ บริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนนะครับ เสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ 2/2567 นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 นะครับ เป็นหุ้นกู้ชุด SCGP 28DA นะครับ อายุ 3 ปี 11 เดือน 29 วัน อัตราดอกเบี้ย 3.3% ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ เสนอขายไม่เกิน 5,500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 5,500 ล้านบาทนะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท อยู่ภายใต้โครงการออกหุ้นกู้นะครับ ปี 2567 วงเงินรวมนะครับ 40,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งวงเงินนี้นะตามในระบุของบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนเป็นโครงการนะ โดยเสนอหุ้นกู้นะครับ เสนอหุ้นกู้ให้กับ1นะผู้ลงทุนทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบัน ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้บริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนครั้งที่ 1/256764 นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2567 นะไถ่ถอนในปีนี้นะก็จะสามารถมีสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นกู้ได้นะครับ ส่วน 2 ผู้ลงทุนทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นกู้ SCGP 24DA หรือไม่ก็ตามก็สามารถซื้อได้ในช่วงนี้ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้นะครับ A โดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ ระยะเวลาการเสนอขายนะครับสำหรับผู้ถือหุ้นกู้นะครับ SCGP 24DA นะครับวันที่ 30 31 ตุลาคมและ 1 2 3 4 พฤศจิกายน 2567 นั่นเองนะครับ การจองซื้อผู้จัดการการจำหน่ายบางรายอาจจะใช้ช่องทางนะครับ อาจจะเปิดรับจองซื้อโดยเว้นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ตามรายละเอียดนะครับ ผู้ลงทุนทั่วไปนะจองซื้อวันที่ 27 28 29 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ผู้ประสานงานการออกและจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับ หุ้นกู้นะครับซื้อหุ้นกู้ 400,000 อายุ 3 ปี 11 เดือน 29 วัน อัตราดอกเบี้ย 3.3% ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ เดือนที่ 1 ถึง 3 นะจำนวนวัน 90 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,254 บาท 79 สตางค์ เดือนที่ 4 ถึง 6 นะครับจำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,290 บาท 96 สตางค์ เดือนที่ 7 ถึง 9 นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,327 บาท 12 สตางค์เดือนที่ 10ถึง12 จำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,327 บาท 12 สตางค์นะครับรวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือ 52,727 บาท 67 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลย อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 52,727 บาท 67 สตางค์หัก 15% หัก 7,909 บาท 15 สตางค์เหลือ 44,818 บาท 52 สตางค์นะครับรับไปเลยสรุปเงินต้น 400,000 บวกดอกเบี้ย 44,818 บาท 52 สตางค์เป็น 444,818 บาท 52 สตางค์นั่นเองนะครับ ก่อนจากการซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยนะครับจะมาพบกับทุกท่านได้ใหม่นะครับในทุกๆวันจะพยายามเอานะครับหุ้นกู้ในช่วงเวลานั้นนะครับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยกันเพื่อจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเรานะครับลงทุนกับหุ้นกู้ 100,000 200,000 300,000 จะได้ดอกเบี้ยนะครับเป็นเม็ดเงินเนี่ยนะในทุกๆ3เดือนเนี่ยเท่าไหร่นะหรือทุกๆ6เดือนเท่าไหร่หรือรวมกันทั้งหมดได้เป็นเงินกี่บาทนะครับจะได้คำนวณได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน 1213